สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องนักสะสม ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาและนิยมเล่นหากันนะคะ และจะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทุกปีพศ มีลักษณะแบบไหนนั้น เดี๋ยวให้แอดมินวุฒินันท์ให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี บี สิบสี่ บี สิบห้า บี สิบหก บี สิบเจ็ด บี สิบแปด บี สิบเก้า บี ยี่สิบ บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสอง บี ยี่สิบสาม นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับ ยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ สงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูตาม B ที่บอกไว้นะครับ ตามรายการที่บอกไว้นะฮะเผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ นะฮะ วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูช่วงรับซื้อนะครับ เรามาดูช่วงแนะนำกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะฮะ เกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะลักษณะเหรียญนะฮะ ที่มีราคาเล่นหานะครับ ที่มีราคาเล่นหา และเป็นที่นิยมเล่นหากันแล้วนะครับ นะฮะ นะครับ ลักษณะเหรียญเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เป็นพระเศียรเล็ก เป็นรูป อ่าเป็นพระบรมรูปนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ นะฮะ ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหลังเห็นไหม เป็นลักษณะเหรียญพระเศียรเกือบตรงนะครับ พระเศียรเกือบตรงนะครับ ปกติแล้วเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะเท่าที่รู้กันอยู่นะครับ นะ ด้านหัวด้านก้อยนั้นนะครับ จะหันสลับกันนะครับ นั่นคือเหรียญปกติธรรมดานะครับ นะฮะ เหรียญนี้นะครับ ด้านหัวด้านก้อย นะหันเกือบไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ เกือบตรงนะครับ นะฮะราคาเล่นหานะครับตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับพระเศียรเกือบตรงนะครับ นะ นะในเพจบางเพจก็เปิดรับซื้ออยู่นะครับ ราคา สองถึงสามร้อย บาทนะครับ นะ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะถ้าเป็นพระเศียรตรง ราคาก็จะมากกว่านี้นะครับ ราคาก็จะมากกว่านี้นะครับ นะ เหรียญนี้นะครับลักษณะแบบนี้เราจึงมาแนะนำนะครับ ให้พี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับ พบเจอนะครับพบเจอก็เก็บสะสมได้นะครับเก็บสะสมได้นะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะมีราคาแพงมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันอยู่ในเกณฑ์ สองถึงสามร้อย บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญนะครับ นะฮะ ราคาที่เราได้กล่าวไปนั้นนะครับ นะ ราคาไม่คงที่นะครับราคาไม่คงที่นะครับมีขึ้นมีลงได้นะครับ นะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ทุกปีพศนะครับทุกปีพศ นะครับ ที่มีลักษณะตามคลิปเห็นไหมครับ นั่นก็คือพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรง นะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับ หันขึ้นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ หันขึ้นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ เราให้ราคาตั้งแต่ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับตั้งแต่ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ หากพี่น้องนักสะสมนะครับท่านใดพบเจอนะครับ นะ ก็ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทางไลน์ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ของเรานะครับจะให้ไว้ ทางด้านหัวคลิปนะครับ นะฮะ นะครับทางด้านหัวคลิปนะครับ นะ หรือจะบอกอีกทีก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ของเรานั้นนะครับนั่นก็คือ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง บี เอ เอ็น จี นะครับนั่นคือ ไอ ดี ไลน์นะครับ นะ ครับสรุปว่าวันนี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญยี่สิบห้า
เสียงตรง
สตางค์ทุกปีพศ
ยี่สิบห้าสตางค์
นะครับทุกปีพศ
ปีสี่หนึ่ง
ที่เป็นพระเศียรตรง
อันนี้ตรง
นะครับ ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับ ให้ราคาตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อพอเข้าใจกันแล้วนะครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่นะครับทางสตูลนะครับ ทางนครศรีธรรมราชทางสุราษฎร์ธานีนะครับทางโคราชนะฮะ อุบลราชธานีศรีสะเกษอุดรธานีนะครับ นะขอนแก่นนะ ร้อยเอ็ดนะครับ พิษณุโลกนครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับ นะ อุทัยธานีนะครับพิจิตรนะ นะครับ ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ